ที่ไม่อยากเข้าไม่ใช่อะไรเข้าแล้วแม่งไม่จ่ายเนี่ยปกติคนอื่นเขาอยากให้เข้านะกูไม่อยากให้เข้ามา264 บาทนะเพื่อน
ร้องเพลงไหมเนี่ยวันเนี้ย
เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเฮียแหลมจัดเต็มเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ วันนี้พามาเล่นสาวถ้ำค่าย PG นะครับผมพกทุนมาที่500 บาทนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเปิด bet แรกที่20 บาทแล้วกันนะผมเพื่อนๆนะ ขออนุญาตเปิด bet 20แล้วกันเช็คหน้าก่อน30หมุนนะครับผม เอาสำหรับ EP ที่แล้วนะแม่งมังกรแตกไปค่อนข้างหนักนะเพื่อนนะ EP นี้เป็น EP ที่2นะผมมาอยู่ที่สาวถ้ำเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ จะได้เท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆจะบวกหรือจะลบจะซิ่ง หรือจะยังไง scatter มาก่อนอีกตัวหนึ่ง จะรุ่งหรือจะร่วงนะเพื่อนๆยี่พูดอะไรไปแม่งลืมเลย scatter มาก่อน4ตัวครับผม มาดิวะ มาดิวะ มาถึง bet ยี่ไม้เดียวมาก่อนเลยเพื่อนๆ scatter 4ตัวเกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยอะไรมันจะเฮงขนาดนี้นะครับเพื่อนๆมา bet 20 บาทเนี่ยมาดูสาวถ้ำจะวิ่งให้กันหรือเปล่านะเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่า เข้า free spin จังแต่ตังไม่จ่ายก็แบบนี้ก็ไม่เอา แบบนี้ก็ไม่เอานั่นเพื่อน และไอ้แบบว่าคูณจังตังไม่จ่ายอันนี้ก็ไม่เอานะครับผม วายไหลมาดี มาอีก4หมุนสุดท้ายนะฮะเพื่อนๆ นิ่งละนิ่งแล้วครับเพื่อนๆนิ่งแล้วครับผม เริ่มแล้วว่ะเริ่มมีกลิ่นว่ะเพื่อนๆมาติดมา242 บาทนะฮะเพื่อนๆนะเข้าในนะครับผม มา เข้าในยังไม่ค่อยมาเดี๋ยวต้องมารอลุ้นนอกหน่อยนะครับผมว่านอกจะมาเท่าไหร่เนี่ย นี่อ่ะแม่งเยอะกว่าเข้าในเมื่อกี้อีก มาไปกันต่อเพื่อนๆ584 บาทนะครับผม แตกนอกถือว่าใช้ได้เพื่อนเต็มเครื่องไปก่อนดี544 บาทไปดี แตกนอกถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่ว่าแตกในยังเดี๋ยวต้อง <coughs> ไม่เชื่อว่ะเดี๋ยวเราจะต้องหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอดูมันเข้า scatter อีกสักรอบนึงนะ เดี๋ยวรอมันเข้า scatter อีกสักรอบนึงครับผมพูดปุ๊บมาปั๊บ อย่างกระจับวางบ้าหรือเปล่า มาฮะเพื่อนๆ10หมุนรอบนี้มาดีรอบแรกมาก่อนถ้าไหลอะดีอ่ะ แม่งไม่ไหลอย่างนี้ไม่ค่อยดีแล้วเพื่อน อย่างนี้เฮียว่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมถ้ามันไหลจังหวะเดียวแล้วหยุดนะแม่งจะไม่ค่อยมาละ แล้วแม่งไม่มาจริงด้วยฮะเพื่อนมาหน่อยดีวะ ไม้เดียวหยุดไม้เดียวหยุดฮะเพื่อนๆ แบบนี้ลุ่งนะครับผม102 บาท132มาหน่อยเว้ย มาอีก24เว้ยวายไหนมา โอเคครับผม แม่งพอจังหวะแบบจะเล่นมุกจะเล่นอะไรแม่งเอ้ยแม่งแตกมาทั้งนั้นน่ะ จะเล่นอะไรลืมเลยทีนี้ scatter อีก1ตัวครับผม scatter อีกตัวเดียวฮะเพื่อนๆนะฮะ โอเคเข้ามาแค่4ตัวนะครับผมอีกตัวหนึ่งว่าไงเอาเข้าแม่ง5ตัวไปเลยฮะเพื่อน ฟรีในฟรีผมเข้าแม่ง5ตัวไปเลยบวกไป12หมุนนะครับผมมาสวยงามเพื่อนๆ ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อจากกันต่อฮะ วายไหลมา168บาทเพื่อนๆมาอีก128นะครับผม สวยงามนะเพื่อนๆนะ8หมุนสุดท้ายครับผม แต่ถือว่ายังมาไม่ค่อยสุดนะฮะเพื่อนๆตอนนี้มันอยู่ที่คูณ18แล้วนะแต่ยังนิ่งนะผม นิ่งจริงนะ ยังถือว่าจะยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับผมอาจจะต้องแบบขยับ bet เปลี่ยน bet นิดหน่อยนะรู้สึกว่าเหมือน bet 20ไม่ค่อยมานะเพื่อน แล้ววายมาก่อน52บาทฮะวายเห็นไหมวายมันไหลแบบแตกน้อยนะเพื่อนนะแตกน้อยแตกเบานะครับผม วันนี้ก็ติดมา960บาทนะฮะเพื่อนๆเงินรางวัลระดับเมกะนะผมมาอีก4หมุน bet ยี่เราอยู่ที่คูณ28นะครับผม ผมว่าถ้าแตกหนักมาไม้หนึ่งบอกเลยว่าซิ่งอยู่นะพอได้ซิ่งนะเพื่อนแต่ว่ามันแตกไม้เดียวแล้วก็หยุดนะเพื่อนนะ เข้าในยังไม่ค่อยมาฮะเพื่อนๆไม้นี้ติดมาที่ 2,578 บาทนะครับผมมา เราปล่อยมันไหลไปกันต่อแล้วเข้า scatter อีกแล้วแม่งเอ้ยเกม bug แล้วฮะเพื่อนๆไม่อยากเข้ากูไม่อยากเข้าเลย เข้ามาแล้วแม่งไม่จ่ายด้วยนะฮะเพื่อนๆที่ไม่อยากเข้าไม่ใช่อะไรเข้าแล้วแม่งไม่จ่ายเนี่ยปกติคนอื่นเขาอยากให้เข้านะกูไม่อยากให้เข้ามา264บาทนะเพื่อน มาไม่ติดมา392บาทครับผมมาเหลือ9หมุนสุดท้ายแล้ว scatter เข้ามาอีกกูนอนตายเลย กูตายเลยฮะเพื่อนๆ เข้ามาไหมเข้าหรือเปล่า อย่าเข้าเถอะขอร้องอย่าเข้าเถอะอย่าเข้าโอเคฮะ ไม่เคยรู้สึกดีใจแล้วเท่านี้มาก่อน ไปอีก6หมุนฮะเพื่อน Scatter อีกหนึ่งตัวฮะเพื่อนนะ เข้าบ่อยเหลือเกินนะช่วงนี้ไม่เข้าไม่เข้าโอเคดีฮะ ลงอกไหลมาก่อน อยู่ที่คูณ12นะเพื่อนๆกับอีก2หมุนสุดท้ายนะเห็นไหมเนี่ยแบบมันเข้ามาแล้วมันไม่ค่อยจ่ายนะเพื่อน เฮียไม่ค่อยอยากจะเข้านะผมเข้ามาแล้วมันแบบมันน้อยนะเราแบบไปหมุนข้างนอกแตกนอกดีกว่านะ เฮียรู้สึกว่ามันแตกนอกดีกว่านะเพื่อนนะเฮียขออนุญาตหยุด bet ก่อนครับผมเนี่ยผมว่าแม่ง bug แล้วเพื่อนวันนี้ ผมว่าวันนี้แม่ง bug แล้วเพื่อน สาวถ้ำแม่งเข้าฟรีไม่หยุด แต่เข้าแล้วแม่งก็ไม่จ่ายด้วยนะฮะเพื่อนๆพี่แหลมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาเดี๋ยวจบรอบนี้เฮียขออนุญาตขยับ bet นะครับผมนะ ขออนุญาตขยับ bet ก่อน รู้สึกว่า bet ยี่มันเข้าบ่อยเหลือเกินนะฮะเพื่อน เนี่ยจ่ายแบบเนี้ยมาแล้วผม 1,024 บาทเพื่อนๆไหลยาวๆไหลยาวๆถ้าอย่างเงี้ยพอคุยกันได้อยู่นะฮะเพื่อนๆอย่างเงี้ยพอได้อยู่ แต่มาแบบมาแตกน้อยฮะ400อย่างงี้500อย่างงี้แบบไม่ค่อยไหวนะน้อยนะเพื่อนนะ แล้ววายไหลสวยๆครับผม scatter กลัวเหลือเกิน แต่เข้ามาก็ไม่ว่ากันนะเพื่อนนะไม่เสียหายนะครับผม ทุน500เราตอนนี้บวกมาที่ 7,026 บาทแล้วนั้นเพื่อนอยู่ที่คูณ18รอบสุดท้ายนะครับผมมา เดี๋ยวแตกครับผม720 บาทมายังพอให้กันหน่อยไหมสุดท้ายนะเพื่อนนะ เงินเรารอบนี้ก็อยู่ที่ 2,450 บาทนะครับผม มาเฮียขออนุญาตขยับ bet เล่นหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะตอนนี้ทุนมา 7,700 แล้วนะเฮียขออนุญาตขยับ bet 100เลยกันเพื่อนๆขยับ bet 100นะครับผม ปิดโบกดสักหน่อยนะเพื่อนนะ step นะครับผม กดสูตรหน่อยกดสูตรหน่อย เล่นตามสูตรหมดตูดตลอด เล่นตาม step แอบเจ็บตลอดมา300เด่นเพื่อนสวยงามครับผม scatter มาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยวันนี้สาวทำแบบสาวทำ scatter เข้าบ่อยเข้าดีมากนะผมมันอะไรครับเนี่ย มันอะไรครับเนี่ยเพื่อนๆใครอยากตามเหมือนเดิมนะครับผม ตามได้ใต้คอมเมนต์นั่นเพื่อนนะ เข้ามา5ตัวจับประมาณ12หมุนครับผม bet 100นั้นเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูว่า bet 100จะมาหรือเปล่าถ้ามาหนักเฮียขออนุญาตพอเลยนะครับผมนะ เวลาเราได้แล้วอย่าไปโลภนะเพื่อนได้แล้วถอนนะครับผมเกมไม่หนีไปไหนเรากลับมาเล่นใหม่ได้เสมอนะเพื่อนนะ6หมุนสุดท้ายนะเพื่อน
ไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ
อยู่ที่คูณ8 4D สุดท้ายครับมาหน่อยเว้ย 1,360 เพื่อนๆรู้เรื่อง มาอีก 1,750 ครับผม แล้วไหลเยอะๆเพื่อน ร้อยมานะ มาจบมานี่ขออนุญาตพอนะครับผมขออนุญาตพอก่อนนะเพื่อนนะ เล่นแบบว่าได้แล้วถอนนะเพื่อนนะ ได้ไปพักหายใจหน่อยว่าเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่นะครับผม โอเคผมหมดเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ก็ติดมา 6,570 บาทนั้นเพื่อนนะ สำหรับคนดูที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ